6:53กำลังออกจากบ้านแล้วครับไปกันต่อ 8:42 ถึงสตูดิโอแล้วค่ะไปกันต่อ สวยไงอ่ะ พี่คะ 9:10 เริ่มแต่งหน้าไปกันต่อ 10:14 แต่งหน้าเสร็จแล้วไปกันต่อ 11:43 ค่ะเสร็จเซตแรกไปกันต่อเลยค่ะ เที่ยง 29 ลุกต่อไปเลย เที่ยง 46 แต่งหน้าลุคที่ 2 ไปกันต่อตอนนี้ บ่ายโมง 6 นาทีแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ ลุย เก๊กฮวยแก้วใหญ่ๆ แช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น พร้อม I'm ready go บ่ายโมง 38เริ่มลุค 2 บ่าย 2:11 นาทีเสร็จลุค 2แล้วค่ะ ไปกันต่อ บ่าย 2:47 เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมแล้วลุค 3ไปกันต่อ
สวยแอร์สวยลูก สวยมาก โอเคค่ะ
บ่าย 3:30เสร็จแล้วจ้า ไป โมง 11 นาทีไปหาข้าวกินกันลุย 5:33 นาทีไปกินข้าวกันลุย 6:34 นาทีกินเสร็จแล้วกลับบ้านกัน สองทุ่ม 31ถึงบ้านแล้วไปนอน โอ้ยดูถ่ายได้แล้วไป บ๊ายบาย